กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel ครับสำหรับเทปนี้ครับผมมีเกมดีๆอีกหนึ่งเกมนะครับที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะฮะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมของค่าย Capcom นะฮะ ชื่อเกมว่า Dragon's Dogma สอง ครับ
You do not remember? Then have you forgotten that you protected me from the dragon's flames?
Dragon Dogma สองเป็นเกมภาคต่อจาก Dragon Dogma ที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมานะครับ ก็รวมๆประมาณ
That begs the question, if he's a mere mummer,
สิบ ปี แล้วนะฮะ ตอนนี้ครับ Dragon Dogma สอง ก็ออกมาแล้วนะฮะ
then where might our true Arisen Everything life is in your hands, Sir Arisen.
ซึ่ง ตัวเนื้อเกมนะครับก็จะเป็นเกมแนว Action rpg มุมมองบุคคลที่ สาม นะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นในตัว gameplay นะ เห็นไหมครับ เหมือนจะมีผู้เล่นมากมายหลายคนมารุมล้อมกันนะฮะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันคือเป็น single player นะฮะ เราเล่นคนเดียว แต่ว่าเราจะมีสมาชิกในทีมที่เป็นระบบ เอ ไอ หรือเราเรียกว่า pawn นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนพวก เอ็น พี ซี ที่มาช่วยออยู่ในปาร์ตี้ของเราในการสู้รบในการเดินทางนะครับ ก็ เกมค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ เรื่องราวก็จะเป็นเกี่ยวกับโลกแฟนตาซีนะครับ ตัวละครหลักนะครับก็จะเป็นตัวเรานะ ก็จะเป็นอาริเซนนะ ซึ่งได้ถูกมังกรควักหัวใจเอาไปกินนะครับ แล้วก็ตัวละครหลักนี้ก็ได้คล้ายๆเหมือนกับว่าเดินตามล้างแค้นเพื่อทวงคืนหัวใจของตัวเองกลับมานะฮะ ก็เรื่องราวน่าสนุกสนานนะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วตัวเกมจะเปิดให้เล่นในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับทางระบบของ Steam นะครับก็มีให้ดาวน์โหลด ตัวที่สามารถเข้าไปสร้างตัวละครก่อนได้เลยนะ นั่นก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างตัวละครเวลาวันที่เซิร์ฟเปิดจริงๆนะครับ และวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูการสร้างตัวละครนะครับ ตัวนี้นะฮะจะมีการสร้างอาริเซนและสร้าง main pawn ของเรานะครับ main pawn ก็คือตัว เอ ไอ ที่มาคอย support เราเนาะ ตัวละครหลักหรืออาริเซนนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นเป็นเผ่ามนุษย์หรือเผ่าสัตว์ป่านะครับ ก็จะมีทั้งสองเพศให้เลือกนะฮะ ผมเลือกเป็นตัวละครมนุษย์ผู้ชายนะครับ คราวนี้ก็มาดูรูปร่างนะว่าจะเอาส่วนสูงขนาดลักษณะแบบไหนนะครับ หลังจากเราเลือกเพศได้แล้วนะครับ เข้ามาหน้าต่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลือก base body นะครับ ว่าจะเอารูปร่างประมาณไหนนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นการเลือกโครงหน้านะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆชอบโครงหน้าแบบไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาก็มีแบบโครงหน้าแบบทรงผมให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกไปได้นะครับ นี่ถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงให้เพื่อนๆมา อ่าแต่งตัวละครสร้างตัวละครกันก่อนที่เกมจะมานะครับ เพราะว่าบางท่านนะ โอ้โห กว่าจะแต่งตัวเสร็จนะครับ กว่าจะได้เล่นเกมนะ ค่อนข้างที่จะกินเวลาเป็น สองสาม ชั่วโมงก็มีนะฮะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า ผมเอาใบหน้านี้ดีกว่านะ ชอบทรงผมสั้นๆแบบนี้นะครับ ก็ อ่าพอคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะมีลักษณะว่าโครงหน้านี้สามารถปรับเปลี่ยนได้อีกถึง เจ็ด แบบนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็สามารถเลือก confirm กันไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนขนาดของ body นะฮะ อ่า นี่ครับ ก็จะมีว่ามี base นะครับ base head นะครับ ก็เป็นหัวเดิมๆ อันที่เราได้มาเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ อ่า ใครอยากจะปรับเปลี่ยนแบบไหนก็นี่ฮะ มันออกอดูว่าเป็นอะไรฮะ ถ้าเกิดไม่ชอบก็กลับไปแบบเดิมก็ได้ครับ นี่ครับ <laughs> กลับมาแบบเดิมดีกว่านะฮะ ครับ เขามีผมว่าเขาใช้ระบบที่ทำให้การตกแต่งตัวละครค่อนข้างลึกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นว่าจะมีไม่ว่าจะเป็น hairstyle นะครับ หรือจะเป็นการปรับแต่งในส่วนของที่เราเลือกเข้าไปอย่างเช่นทรงผมอย่างนี้ฮะ เปลี่ยนสีได้แล้วมันไม่ใช่เปลี่ยนแค่สีผมอย่างเดียวนะครับ มันจะมีแบบโคนผมปลายผมอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ อืม นี่ครับ ก็ลองลองเล่นกันดูนะครับ ผมว่าจริงๆแล้ว มันก็น่าจะเสียเวลาสักพักหนึ่งแหละในการที่เราจะปรับแต่งตัวละครนะครับ คราวนี้มาพูดกันถึงเกมนะครับ Dragon Dogma สอง นะครับ มันก็เป็นเกมภาคต่อจากภาคที่แล้วเนาะ ซึ่ง Dragon Dogma ปกติเนี่ย ก็จะออกในปี สองพันสิบสอง ก็ร่วมประมาณ สิบ ปีเห็นจะได้นะครับ แล้วก็ ซึ่งแฟรนไชส์ Dragon Dogma นี้นะครับ ก็ยังไม่เคยมีการทำภาคต่อหรือภาคขยายเลยนะฮะ ก็เราจะสังเกตเห็นว่า Dragon Dogma ออกมาเมื่อปี สองพันสิบสอง ก็คือจะจบแค่นั้นนะฮะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเกมที่เราแฟนๆ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันนะครับ ซึ่งถึงขนาดที่จะบอกว่านี่คืออาจจะเป็น Game of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นได้นะ เออ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเกมแนว Action rpg ด้วยนะครับ เสน่ห์ของเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ rpg อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับอาชีพของตัวละครนะครับ การ co-op การเล่นแบบปาร์ตี้นะครับ มีปาร์ตี้คอยช่วยเหลือนะ แต่เนื่องจากว่า Dragon Dogma เป็นเกม Single Player นะครับ แล้วก็ปาร์ตี้ที่เรามีนี้ก็จะเป็นระบบ เอ ไอ นะ บางทีมันก็ดีนะ มันทำให้เรารู้สึกไม่เหงาจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีการผสมผสาน บางคนอยากจะเล่นตัวละครหลักเป็นนักรบอย่างเงี้ย ตัวละครของ pawn ที่จะมาช่วยเหลือเราก็อาจจะเป็นนักธนู หรืออาจจะเป็นสาย mage นักเวทอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ เมื่อเราสร้างตัวละครเสร็จเห็นไหมฮะ ในขั้นเริ่มต้นก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ อาชีพนะครับ ก็จะมี Fighter Archer Mage แล้วก็ Thief นะฮะ ซึ่ง Fighter ก็จะเป็นอาชีพนักรบเกราะหนักแบบนี้นะครับ Archer ก็จะเป็นนักธนูนะฮะ Mage ก็จะเป็นพวกนักเวท แล้วก็ Thief ก็จะเป็นพวกโจร พวก Ranger อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมว่าผมน่าจะเล่น Archer นะ บุคลิกมันค่อนข้างที่จะเท่นะ นี่ครับ ก็ Vocation ก็เป็น Archer เนาะ ส่วน Voice เราสามารถเลือกเสียงได้นะครับ ว่าจะใส่เสียงแบบไหนก็เอาอันแรกไปละกันนะฮะ คราวนี้ก็สามารถตั้งชื่อตัวละครได้เช่นกันนะครับ เพื่อนๆจะตั้งชื่อหรือจะเลือกจากที่มันมีให้มาแล้วก็ได้เนาะ อ่ะ ว่าแล้วก็กดบันทึกครับ คราวนี้เราไปดูกันที่การสร้างตัวละครของ pawn หรือตัว เอ ไอ ที่จะมาช่วยเราในการสู้รบนะครับ นี่ครับ main pawn นะครับ ก็เลือกอันนี้ไปนะ เลือกสล็อตมาหนึ่งอันครับ อ่า choose preset หรือ create ครับ create ใหม่ก็เลือกเหมือนกันครับ ว่าจะเลือกเป็นเผ่าไหนนะฮะ ก็คงเดิมครับ ผมตั้งใจว่าจะให้ตัวละครช่วยเหลือนี่จะเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็นสายนักเวทด้วยนะ เอาตัวเล็กๆนะ เอาแบบไหนดีฮะ อันนี้ดีไหมครับ ดูว่า อืม แบบนี้ เอาแบบแบบแรกดีกว่านะ น่าจะสมส่วนกว่าเนาะ อ่า คราวนี้ก็เช่นกันครับ เรามาเลือกโครงหน้าเลือกทรงผมนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งได้อย่างเมื่อสักครู่นะครับ สามารถกำหนดส่วนสูงใหม่ได้ด้วยนะ มันค่อนข้างที่จะลึกนะฮะ มีการ ปรับแต่ละส่วนเอวสะโพกอกแขนขานะฮะ ใบหน้าทรงผม จมูกแก้มปาก อันนี้ก็คือแล้วแต่นะ เพื่อนๆถ้ามีเวลามาก แล้วก็ มีความสามารถในการปรับแต่งให้สวยงามได้ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ถนัดนะ ก็เลือก preset ที่มันมีไว้ให้แล้ว แล้วก็เลือกปรับแค่ทรงผม สีผม สีดวงตาอะไรแค่นี้ก็ได้นะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปนะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ว่ายังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อความต่างๆมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เพราะฉะนั้นคำใบ้ต่างๆในเกมที่เวลามันบอกมาเนี่ย มันก็จะผ่านตัว pawn หรือตัว เอ ไอ ของเรานี่แหละฮะ มันก็จะบอกว่า ไปยังจุดนี้หรือให้ลองพูดคุยกับตัวละครตัวนี้ดูสิ ซึ่งเราต้องพยายามหมั่นอ่านข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นคำพูดของตัว เอ ไอ พวกนี้ไว้นะ เพราะว่าไม่งั้นเราคงจะงงแน่นะครับ เพราะเกมมันยังไม่มีภาษาไทยเนาะ อ่า มาดูนะครับ อันนี้ก็ผมก็แต่งหน้าแต่งตาเพิ่มเติมนะครับ ปรับสีดวงตาเพิ่มลิปสติกนะครับ แล้วก็เราก็สามารถระบุได้ว่าจะให้ตัวละคร pawn ของเราหรือ เอ ไอ ของเราเล่นอาชีพไหนนะครับ ก็มีเหมือนกันครับ Fighter Archer Mage Thief นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกฮะ ตั้งใจไว้แล้วว่าอยากจะได้ Mage นะครับ เพราะว่าการโจมตีรุนแรงของตัวละครสนับสนุนเราเนี่ยจำเป็นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นด้วยตัวเราอาจจะเงงงะตีไม่เข้ายิงไม่เข้าอะไรอย่างงี้นะ เอาเป็น Mage แล้วกันนะครับ ก็ สามารถเลือกลักษณะนิสัยได้นะครับ แล้วก็ เสียงก็เพิ่มเติมได้นะ มันจะมีเสียงตัวละครให้เลือกนะ นี่ครับ เขาก็จะบอกว่าลักษณะนิสัยของตัวละครตัวนี้แบบไหน อ่า ก็มันก็แตกต่างกัน มันก็สร้างสร้างความแตกต่างให้ตัวละครของเราได้นะ
The people here are evacuated
อ่า อันนี้ ก็มีเสียงให้เลือกนะ
and safe. People here are evacuated and safe.
เสียงผู้ชายเราไม่เอานะ อันนี้ดีกว่า
It seems the rain has abated.
อ่า อันนี้แหละครับ หลังจากนั้นก็กด finalize นะครับ ก็ confirm ไปนะ เราก็จะได้ตัวละครที่เป็น Artisan ตัวหนึ่ง แล้วก็จะเป็น main pawn ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่ามิรันดานะฮะ ก็คราวนี้ก็ เตรียมตัวรอครับ รอวันที่ ยี่สิบสอง นะ เพื่อนๆก็ไปสามารถไป pre-order กันได้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเกมเก็บไว้พอวันที่ ยี่สิบสอง เราก็สามารถเอาตัว Artisan ตัวละครหลัก แล้วก็ตัว main pawn ของเรา
At last!
ไปช่วยสู้ได้นะครับ
The bell has tolled on the age of The Council.
ครับผมก็นี่ก็คือเกม Dogma สอง นะ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดฟังก์ชันให้เพื่อนๆ สามารถเข้าไปสร้างตัวละครกันได้แล้วนะ
The return
สร้างแล้วไม่ชอบก็ลบใหม่นะ แล้วก็สร้างใหม่เรื่อยๆนะ
of the Sovereign.
รอจนกว่าเกมจะเปิดตัวออกมานะครับ ซึ่งก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาราคานะครับในเว็บ Steam นะ ผมเห็นคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าๆประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ
Welcome,
เกมนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเตรียมเล่นกันได้ครับ
Arisen. We pawns have long awaited your arrival.
แล้วก็หวัง ว่าเราจะได้เจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาครับ ก็ระหว่างที่รอ ดี แอล ซี ของ Elden Ring ก็คิดว่าเกม นี้น่าจะเป็นอีก
Learn all you can of this world you must protect.
เกมหนึ่งที่น่า สนใจนะครับ
We ask that all be spared the horrors of the fell dragon.
From this moment forth, thou art arisen, charge and all.
Here's my chance.
If you're discovered, yours won't be the only head that rolls. What is your purpose here?
When 'twas all but certain that her son would take his father's place, word reached the castle that the Arisen had been found.
Pitiable Arisen, why dost thou fight?
Arisen.
You need only believe in your own destiny, Arisen.
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
Show me the path thou wouldst
ยังไงก็ฝากรบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ